โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับพี่น้อง วันนี้ก็เจอกันในป่าเด้อพี่น้องเลย เป็นตะคืออยู่บ่ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิต คนอีสานที่เขาทำมาหากินหากินแบบบ้านๆครับ ติดจั๊กจั่นตามฤดูกาลครับพี่น้อง หนึ่งปีมีรอบเดียวครับ อันนี้ก็กำลังใส่สายตาเล็งเบิ่ง <laughs> ที่เป็นตะได้อยู่บ่ เอาเอากำลังเล็งเอาเอาได้อยู่บ่เอาเอา <laughs> นั่น นะโชว์เบิ่งดูเป็นไงเด้
หนึ่งตัว
อืมจั๊กจั่น
ฝีมือจริงๆนะคุณบ่าวสิทธิ์เนาะ จั๊กจั่น
สอง
โอ้ สุดยอดเถอะวะ โอ
อืม้
โห เบิ่งดูก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs>
เพราะว่าบ่ได้ เอาของมา
เนี่ยบอกอยู่ว่าเอาของมา เห็นอีกแล้วจุดพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นแล้ว เออโอ้สุดยอดเถอะวะ นิ่งเถอะวะ อืม
อืม หนึ่ง
อืม แหกมาน ตาดี ตาดีตาดี
ได้ถ้าได้เสียเด้อ ถ้ามันบ่ฮ้องแล้วมันก็บ่เห็นตัวมันได้
จั๊กจั่นบ่หลายปีนี้เนาะ
อืมบ่หลาย ที่แต่เก่าเราโอ้ยสิเอาเลาะในมื้อนี้ก็บ่ทน อันนี้เห็นน้ำตัวสองตัว เอาไปออกไปข้างนอกไป เอาแล้วมันห้องหลาย
วันนี้มีสมาชิกมาใหม่มาเพิ่มเออ ใช่ไหมเฮียน เออ วันนี้เอา สุนัขมาฝึก ฝึกภาคสนาม <laughs> ไอ้เฮียนเอ้ย ว่า ไอ้เฮียนมาหาจั๊กจั่นพี่น้อง ดอกกระเจียวก็ยังบ่ออกหลายปานใดจ้ะ
บ่ได้พอโตเฮ้ย โอ้ฝีมือบ่เทิงฝีมือบ่เทิง เป็นน้ำเฮาฝีมือบ่พอ ออกลงซองเลยนี่ สอง นี่ก็ติดติดมาครับ ติดได้ก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเลย เพราะว่าบาซิดกตาบดีปานใดครับ โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเว้ย ติดจั๊กจั่นอยู่ดีๆตกแล้วเอ้าสาวเจี๊ยบก็กำลังแงนหาอยู่ อ่า คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้แล้วครับคลิปนี้ก็ได้พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ จะได้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้หันเบาซิด ถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้กับฝนก็เริ่มตกแล้วครับ สิติดได้อยู่บ่เท่านั้นแหละเอาเอา นี่ละพี่น้องที่หามามื้อนี้ครับอันนี้ของบ่าวซิดครับ ไปสองคนก็ได้บ่หลายมื้อนี้ ฝนตกไล่ก่อนฮะ นี่บ่าวซิดก็กลับมาฮอดบ้านแล้ว อันนี้เป็นของสาวเจี๊ยบครับ จักรจันทร์ ได้บ่หลายได้แค่นี้เก่าครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็ได้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ